วันนี้เราจะมารีวิวตัวที่เป็น Limited Time กันนะครับ ก็คือมี Limited ในวันฮาโลวีนเท่านั้นก็คือตั้งแต่วันนี้ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ ตั้งแต่เดือนนี้ จนถึง ไม่ใช่เดือนนี้ดิวันไหนนี่แหละ จนถึงวันที่6พฤศจิกาตอนเที่ยงเขาถึงจะปิดไอตัวไอการสร้าง Trollge ตัวนี้ แล้วก็ปิดอีเวนต์ฮาโลวีนไป เอาล่ะ ตัวนี้ก็คือ มันจะเป็นหัวฟักทอง Trollge ซึ่งวิธีก็คือต้องใช้ถ้วยอันนี้ก็คือมันจะ craft จากโถส้วมมันนั่นแหละ แล้วก็ machine ครับซึ่งtrader คือแบบโคตรยากอะแต่ตอนนี้ผมได้มาแล้ว2อัน นี่ มา craft กันเลย นี่แน่ เดี๋ยวขอดูนะ นี่หน้าตา มีเสียงด้วยนะ คือเสียงฮาโลวีนอะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ กินกันเลย แล้วเราก็จะได้ นี่ มันชื่ออะไร มันชื่ออะไรสักอย่าง อะไรสักอย่าง Trollsman นี่เนาะไอตัวนี้ ไป เราไปทดสอบกันเลย มันจะมีกี่ skill วะ เลือด 1,850 เนาะ เป็นตัว Limited Time นี่มี5 skill โอเค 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 นี่เนาะ ไปรีวิวกันเลย หน้าอย่างแบบ หัวมันเล็กเกินไปอ่ะ ผมรู้สึกหัวมันเล็กนะ อันนี้คือเท่าที่ผมเห็นนะ รู้สึกว่าหัวมันเล็กมาก แล้วถ้าเราถือถ้วยมันจะมีเสียงเลยนะ แต่หัวมันเล็กแปลกๆอ่ะ ของผมก็คือมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ไม่เป็นไร ไปไป ใช้เวลาทำโคตรนาน ใช้เวลาทำแค่2วันเอง ไม่ ประมาณ1วันครึ่งอ่ะ ไอตัวเนี้ย ถ้าคุณพยายามอ่ะนะ แต่ถ้าคุณโคตรขี้เกียจคุณก็จะทำไม่ได้เว้ย 2,000 years later นี่เนาะ ไอตัวนี้ skill แรก มันเป็นการฟันโง่ นี่เนาะ ฟันแล้วมันก็จะกระเด็นด้วย แล้วก็ติดพิษอะไรสักอย่าง ติดไฟอ่ะ ทีที่2 มันจะเป็นการดึงศัตรูเข้ามา แล้วก็พุ่ง แล้วก็ปล่อยเหมือนพลังออกไปอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวนะ มันก็จะเป็น เนี่ยแบบนี้ แล้วก็ผลักศัตรูออกไปอ่ะ โอเค ต่อไปก็คืออะไรสักอย่าง เหมือนเป็นการ พ่นไฟใส่ เอาง่ายพ่นไฟ โอ้ โคตรแรงเลย ต่อไป เหมือนมันต้องกดใกล้ๆคน คลิกปุ่มที่ ถ้าเล่นในคอมนี่น่าจะ กด ตัวเคได้ มันจะเป็นการเหมือนแบบโจมตีระยะไกลใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจ ขอลองใหม่หน่อย ผมเคยเห็นอยู่นะโจมตีระยะไกล ใช่ไหม หรือว่าระยะใกล้วะ มันจะเป็นการเหมือนผลักแบบ ทำให้ศัตรูลอยแล้วก็ผลักออกไป อะไรประมาณนั้นน่ะ ก็มีสำหรับเท่านี้เนาะสำหรับ อะไรดี ตัวโทเลตฮาโลวีนเนาะ เอ้ยแต่ถ้าดูใกล้ๆมันก็หัวไม่ค่อยใหญ่ ผมน่าจะดูไกลเกินไปแหละ เอาล่ะ ก็ ลาก่อนคลิปนี้ ก็จบไปเพียงเท่านี้เด้อกดlike กดติดตามด้วย และตัวนี้เป็นตัว Limited Time อย่าลืมหากันด้วย ก่อนที่จะหมดเวลา